มสุข
อันนี้เป็นชุดชุดเต็มนะครับอ่ะเพลงอาจารย์นะเมื่อกี้นะ การให้คือความสุข โทษทีมือไปโดนอันนี้นะครับต้องขออธิบายก่อนชอบที่เสื้อรัฐบาลอาจารย์เด่นหกกับเจ็ดนะครับ จริงๆอาจารย์ตอนแรกจะเลือกเจ็ดนะครับแต่ว่า ชอบเพลงงอเพราะมากค่ะขอบพระคุณนะครับแม่น้ำหนึ่งฟันเจ็ดไปแล้วนะครับอก็เลยตัดสินใจเลือกหกนะครับเพราะว่าถ้าไปเอาเจ็ดเหมือนกันกลัวมันอั้นไปกว่านี้ นะครับ กลัวเลขมันจะอั้นไปกว่านี้ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจเอาหกนะครับก็จะมีหกเจ็ด หกเก้าเจ็ดเก้า หกสี่หกหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ สามตัวมีหกเจ็ดเก้าหกหนึ่งสี่หกสี่เจ็ดถ้าอั้นไม่มีตัวตัวนี้ก็นี่เลย
เคยอยู่จุดเดียวที่
นะครับ ที่เธออยู่
และฉันรับรู
และฉันรับรู้อ่ะเพลงนี้ผมแต่ง
้
ให้ทุกคนเลยนะครับมอบเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ทำให้เธอ
ขอบคุณคนที่ชมเพลงนะครับ
หาย
จะขอเป็นกำลังใจเร็ว
เรา
ได้สู้ไปด้วยกัน หากวันไหนที่เธอเหนื่อยล้าไม่เหลือใคร
ฉันจะเข้าไปปลอบใจให้หายดี
เดี๋ยวให้ดูธูปปู่
รู้ว่าฉันได้อะไรจากจุดนี้ แค่ได้สร้างความด
ขีอบคุณนะครับ
แค่ นี้ก็พอใจ ไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน
เทวดาและดิน
สร้างบุญด้วยหัวใจ การให้คือความสุข
การให้คือความสุขนะครับ ถ้าอั้นนะครับหกหกหนึ่ง หกหกสี่ สองสามสี่เป็นทางเลือก นะครับถ้าไม่รู้จะ เอาแนวทางไหนก็เนี่ยผมเขียนถ้าอั้นคือผมกันไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมเพลงด้วยนะครับเพลงนี้ก็ขับร้องโดย เฮียเพชรนะครับก็ตั้งใจมอบให้ทุกคนเป็นเพลงที่ผมจะเอาไว้เป็นเดี๋ยวจะให้ดูธูปปู่ต่อไป เวลาผมไปช่วยบ้านไฟไหม้เวลาผมไปช่วยน้ำท่วมหรือว่าไปช่วยคนยากคนจน เพลงนี้หรือว่า วันไหนที่ท้อเปิดเพลงนี้ได้เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ ความหมายมันดีนะเพลงอ่ะฟังดีๆนะครับการให้คือความสุขนะครับนี่แหละ ไม่ต้องรู้อาจารย์ได้อะไรจากอยู่นี้ไม่ได้อะไรหรอกคือการให้มันมันได้ความสุขอยู่แล้ว นะครับผมก็บอกเสมอเลยว่า ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน นะครับคือไม่ไม่รู้จะทิ้งไปไหน ถามว่าก็กลัวไหม ทุกวันที่ไลฟ์สดนี้ ก็ต้องบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว นะครับไม่กลัวแต่ไม่ประมาท ไม่กลัวที่ไม่กลัวเนี่ยคือเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดเออก็เลยไม่กลัวนะครับ แต่ก็ เชื่อเคารพทุกคนที่เป็นห่วงอ่ะธูปปู่นะครับ ผมขอพูดเรื่องชุดนี้ก่อนแล้วผมจะสรุปให้เลย รูดหกได้รูดรูดเจ็ดได้ก็รูดอ่ามันเด่นทั้งสองตัวละหกเจ็ดมันคงอั้น จริงๆอาจารย์ชอบมากเลยหกเจ็ดเนี่ยขายบ้าน ขายบ้านไปซื้อลอตเตอรี่หกเจ็ดยังได้เลยชอบจริงอ่ะธูปปู่ครับ หนึ่งสองสาม เห็นตัวไหนคอมเมนต์เลยครับ ได้ทั้งออมสินและก็รัฐบาลนะครับเห็นตัวไหน ดูดิธูปปู่ก็ตรง เห็นตัวไหนครับเห็นตัวไหนครับพิมพ์บอกอาจารย์หน่อย เห็นตัวไหนเนาะพิมพ์บอกอาจารย์หน่อย เดี๋ยววันนี้พาขอขมากรรมนะครับใครรอขอขมากรรมรอได้เลยนะครับ เห็นตัวไหนครับผมพิมพ์ให้อาจารย์ชื่นใจหน่อย ขอบคุณนะครับ เข้าถึงเหมือนเดิม <laughs> หกหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดได้ทั้งสองตัวไหม เป็นสี่ก็ได้นะ
ในวันที่เธอล้ม ลง ในวันที่เธอเสียใจ ในวันที่
เธอไม่เหลืออะไร จะเป็นคนแรกที่ไปเคียงข้างเธอ ในวันที่เธอเหนื่อยล้า ในวันที่เธอร้องไห้ จะเป็นคนประคอง เธอเอาไว้ แบ่งปันน้ำใจ ให้เธอ มีรอยยิ้ม เห็นตัวไหนเนาะ เพราะฉันเคยอยู่จุดเดียวที่เธออยู่และฉันรับรู้ว่ามันหนักแค่ไหนฉันจะช่วยเธอให้เธอ หยุดร้องไห้ จะขอเป็นกำลังใจให้เรา ได้สู้ไปด้วยกัน หากวันไหน
ที่เธอเหนื่อยล้าไม่เหลือใคร ฉันจะเข้าไปปลอบใจให้หายดี ไม่ต้องรู้ว่าฉันได้อะไร จากจุดนี้แค่ สร้างความดีแค่นี้ก็พอใจ ไม่ต้องรู้ว่าฉัน
เป็นใครมาจากไหนอ่ะ
เทวดา
เดี๋ยวพาขอขมากรรมนะครับผม
สร้างบุญด้วยหัวใจ
การให้คือ
ความสุข
นะครับโอเคเนาะที่ผมเห็นนะครับใครรอขอขมากรรมพิมพ์มาเลยนะครับหกหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดนะเห็นไหม ปู่ก็ยังตัดสินให้ไม่ได้เลยหกกับเจ็ดปู่ก็ยังบอกว่ามันมาสองตัว นะหกเจ็ดถ้ามันอั้นนะครับหกสี่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเป็นทางเลือกนะครับ นะ นะครับ ใช่ไหมถ้ามันอั้นนะครับพี่น้ำส่งมานะครับถ้ามันอั้นนะหกหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ด แล้วหกสี่เจ็ดเราเนี่ยมันชนกับชุด ชุดเต็มออนอตตี้นะครับเอาเนี่ย มันชนนะ มันชน เนี่ยหกสี่เจ็ดหกหนึ่งสี่เนี่ยนะมันยังชนอยู่ในชุดนี้เลยนะ เห็นไหมมันยังชนอยู่ในชุดนี้นะครับ เพราะว่าธูปแม่น้ำหนึ่งคงซื้อไม่ได้ก็ลองซื้อธูปออนอตดู <laughs> นะครับแล้วก็เอาไปแทง ออมสินก็ได้นะฮะออมสินก็เล่นได้นะครับ อย่าลืมออมสินล่ะอย่าลืมออมสินหกสี่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดอาจารย์ก็เห็นแค่นี้แหละ นะ ถ้าเจ็ดหกมันซื้อไม่ได้ก็ซื้อสี่เจ็ดซื้อหนึ่งเจ็ดซื้อหนึ่งหกหนึ่งสี่อะไรประมาณนี้ไปนะครับนั่นแหละ ก็อย่าลืมติดเลขบ้านสองสามสี่แม่น้ำหนึ่งไว้สักห้าบาทสิบบาทนะอืมเอาไปเล่นถ้ามันอั้นจริงๆไม่มีตัวไหนก็มีหกหกหนึ่งหกหกสี่ที่จะเป็น คือเลขสองตัวมันนั่นเราซื้อสามตัวเลยงวดนี้ พูดกับตัวเองเลยกูจะถูกสามตัวเออสองตัวกูไม่ถูกก็ได้แต่กูจะถูกสามตัวใช่ไหมสองตัวมึงอั้นกูซื้อสามตัวก็ได้นะครับ เนาะอ่ะ ใครจะขอขมากรรมกับอาจารย์นะ <laughs> มีแต่คนชอบสี่เก้านี่เอ้า ไซส์มาตรฐานเลยนะนี่สี่เก้านี่แต่อาจารย์ห้าหกนะครับ เบอร์ <laughs> หยอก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 อ่ะสีได้คลายเครียดกันนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนที่มาเบิ่งนะครับกันขอบคุณที่ยังหัก ยังเบิ่งแย่งกันนะครับถึงเฟซที่ถือบล็อกเพจที่ถือปิด ลูกศิษย์ก็ยังมาเบิ่งอยู่นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ อาจารย์เป็นคนอีสานเนอะเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับเว้าลาวก็เป็นเป็นหยังคือต้องเว้าไทยเพราะว่าส่วนมาก ส่วนมากคนจะ เราจะใช้ภาษากลางกันเนาะแต่แต่อีหลีอาจารย์อยู่อยู่อีสานเด้อนะครับกินข้าวกับป่นกินข้าวกับปลาแดกบองกินข้าวกับตำบักหุ่งลวกผักไปจังซี่ล่ะครับบ่ได้กินซาบูกินหยังดอกนะครับกินเป็นเหมือนล่ะแต่ว่ามากินอันแบบบ้านๆนะ ตอนนี้ก็หิวข้าวอยู่หิวข้าวจักสิกินกับหยังวะ คันได้กินข้าวอยู่ จักหน่อยสิหาเบิ่งในครัวเขาว่ามีหยังกินนะ ต้องใช้เป็นปลากระป๋องนะครับกินซ้ำนี่แหละชีวิตนะครับพ่อตาตอนนี้ก็อยู่อยู่อยู่โรงพยาบาลพุ่นนะครับไตวายเฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลันนะใครรอขอเข้ามากันบ้างนะอาจจะพูดพูด ตรงกับย่าที่เสียพศสี่เจ็ดหกเลยค่ะโอ้โหขอบคุณนะครับชุดงบน้อยจ้ะอ่ะชุดงบน้อยเนาะ ชุดงบน้อยกัน ชุดงบน้อยผมจะเลือกให้ชุด ชุดหนึ่ง อ่ะผมขอเลือกชุดงบน้อยให้สำหรับคนที่ ชอบตัวเดียวอ่ะถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไป แต่จริงๆเลขสามตัวอาจารย์เนี่ย รวมทั้งธูปปู่อะไรเนี่ยอาจารย์อยากให้ เอาไว้หมดเลย เอาไว้หมดเลยห้าบาทสิบบาทเฮ้ยลอตเตอรี่มันต้องแปดสิบสิเอออย่าพูดเรื่องห้าบาทสิบบาทไม่ดีสมมุติในเรื่องนี้เราสมมุติทั้งหมดนะครับก็ เป็นแค่แนวทางนะนะครับอยากให้ติดไว้หมดเลย ผมว่าจะมีตัวไหนตัวหนึ่งแตกนะครับ อ่ะชุดทุนน้อย อันนี้ชุดล่างก็ใครชอบก็ไปซื้อได้นะครับเพลงอาจารย์เพราะมากกราบขอบพระคุณครับ ที่ชอบเพลงอ่ะผมชอบ หกสี่เจ็ด ธูปปู่ครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ได้หกสี่เจ็ดก็ได้ชุดทุนน้อยผมชอบหกสี่เจ็ด แล้วก็ ไอชุดเม็ดเดียวผมคือหกเจ็ดเก้านะหกเจ็ดเก้าผมก็ชอบนะผมชอบหกสี่เจ็ดกับ หกเจ็ดเก้านะ หกเจ็ด จริงๆผมชอบหกเจ็ดที่สุดแต่มันคงอั้นแล้วเราก็ซื้อหกสี่กับสี่เจ็ดได้นะฮะหกเก้าเจ็ดเก้าคงไม่อั้นนะ โอเคเข้าใจกันตามนี้ชุดทุนน้อยผมชอบหกเจ็ดเก้ากับหกสี่เจ็ด งวดนี้เลขมันอั้นเยอะแต่สามตัวไม่อั้นผมชอบเลขสามตัวโอเคนะครับไป เราขอ ขมากรรมกันนะครับตั้งจิตตั้งใจให้พร้อมนะครับเพลงชื่อว่าหยังชื่อเพลงว่าเทวดาเดินดินนะครับอ่ะฟังเพลงท่อนสุดท้ายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขอขมากรรมจะได้นอนกันเนาะ ผมก็ยังชอบหกสี่เจ็ดกับหกเจ็ดเก้า วันนี้คือชอบ เม็ดเดียวผมชอบเจ็ดหกแม้แต่ว่ามันอั้นแหมมันซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้ผมชอบหกเจ็ด บางคนก็ชอบสี่เก้านะ เดี๋ยวเพลงจะลงให้ฟังเร็วๆนี้นะครับฟังท่อนสุดท้ายแล้วขอขมากรรมกัน